บัด นี้ สาธุเด้อโอ้ยสาธุเด้อแม่มาลิวันฟอมกลางเพิ่นมาโมทนาน้อมฮะ พ่นติ พูดกลางสลูคือบ่มีสัน ปาดสลูเสียผู้ใดเขียน ขัดมาให้ในเด้อผู้เขียนก็ได้ บ่แม่นคนบ้านย่อโดยกำเนิดเด้แต่พี่น้องบ้านเจ้าของจักจำชื่อบ่ได้อยู่เด้ เออเจ้ามาโมทนาน้อมนะเมียมาลีวันพุทธกลางเจ้ามาโมทนาน้อมเป็นปัจจัยสามร้อยบาทอุทิศหาญาตินามไปให้ผู้ตาย นา เลี้ยวจังว่า ว่ามาเด้อ โอ้ยดวงวิญญาณพ่อใหญ่ให้ แม่ใหญ่เขียนสมเจตพ่อปู่หุ้มแม่ยาพาน้ำแก้ว พ่อล้วนแม่ท่าน้ำแก้วลุงประสงค์ป้าสุรีพรสมเจตและเจ้ากรรมนายเวร มารับเอาผลบุญ ที่แม่มาลิวันดอกทำไว้ นา ว่ามาเด้อ โอ้ยดวงวิญญาณให้เต่าคืนดอกมาบานเด้ออย่าไปหลงเพื่อนเล่น คืนมาเด้ งแก้ว อีพ่อ คืนมาเด้อแก้วอีเมีย ให้คอยปวดคอยแก่ขันข้าของว่าป้องน้ำหอดหน้าทำให้เจ้าความถึงหน้านุ่นให้เจ้าผ่านมาเด้อมารับเอาผลท่านที่แม่มาลิวันพุทธกลางได้ทำไว้ นา แล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ โอ้ยพระลาทานให้น้ำโย ให้นำสู่ผู้เป็นพ่อผู้เป็นเมียเมืองสวรรค์ขันเทียงเท โอ้ยบ่แปรเปลี่ยน นา แต่อย่างใด สั้นดอกน้ำจะเลือน โอ้ย นอ เออต่อจากนี้คุณละพี่พรเกษมสุขได้มาโมทนาน้อมเป็นปัจจัยสร้างสองร้อยบาทอุทิศหายาตน้ำไปให้ ผู้ตาย นาอุทิศทานให้ พ่อทองพูนนายทวีน้ำแก้ว นายณัฐพงษ์น้ำแก้ว นอสอสุ สุธาลินีสีเป่า นายสงการว่าจาดีแม่สีดา จุลมีนายคมเพชรเกษมสุขว่ามาเด้อ โอ้ยมารับเอาผลทาน ที่แม่ละพี่พรเกษมสุขได้ทานสร้าง นาสาธุ เด้อ ยให้สดใสสมบูรณ์ด้วย นะเครื่องทิพย์บนสวรรค์เด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อ นะ กลางคืนวันให้ใสส่องอย่ามนมองความทุกข์จนจงจากข้างให้เน่าข้างแต่มั่งมี ให้เจ้าสุขีในชาตินี้ให้ถึงเมืองสวรรค์ฟ้า นะเน่าวิมานเมียนอยู่แดนดอกไผ่ฟ้า ศาสตร์สิมาให้เห็นหน้าพระศรีอานเจ้าทานเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อ นะถึงนิพพานนอพานพลกุศลแก้ว แกนพลาพอทองพูนนายทวีน้ำแก้วพ่อใหญ่กลี แม่กุลน้ำแก้วนายณัฐพงษ์น้ำแก้วนอสอสุธาลินีสีเป่าในสงการว่าจะดีแม่สีทาจุลมีนายคมเพชรเกษมสุขค่อยนี่เอ่ย โอ้ยให้สุขทอน แต่มังมีสันดอกน้ำศรัทธา โอ้ น้อม เออต่อจากนี้ ก้าวถึงตอนดอกพามเท่าเข้าบอนหิมมาพานมานายพันได้ห่มเท่าพามกุมได้สันสาย มีแต่ตัวให้ให้เต้นใส่พ่อปั่นเสือ หัวใจเพียมืดวังดังสิเป็นลมตอง หมากะเสียวเสียวห้องหวยหวนหุ่มเฮาตาพามถือไม้เท่าวินาแล้วแกงหลัง บ่มีฟังเสียงโห มาไหลตัวเต้นจองเท่าพามห้องห่วยห่วยสวยแย่แน่ละกู ว่า มาบางดำขาบสนน้องอีแดงจองทุงไล่พำยันไตเต้นหอย ขึ้นต้นน้อยนั่นก็คนขึ้นต้นสนนั่นก็หักเลื่อยปิ่นขึ้นต้นกอกไม่เท่าตอกหัวมาว่าเสนาเสนาเส มาบัดหย่อมาให้คักแท้นอฮะเนี่ยนอ อย่าเต้นคุบหมอหนึ่งเพิ่นเด้อ เอออานิจจาพัมเถาล้นล้านได้ยานสาร นะขึ้นไปนั่งสะบานได้ว่อนไหวว่าจุมคุณพระเวทเนาอยู่พ้นพระคุณแผ่ไพศาล พึกษาจารมาถึงพึงพระโพธิญาณเจ้า ข้าน้อยเป็นคนเฒ่าสมควรตายย้อนไข่ปลาตายย้อนมาอย่าได้พอขอถอนให้ผ่อนคลาย นะ เจตบุตรกะลวงใหญ่มาหอดที่ได้ยินเสียงจึงไว้เปียงเตรียมยิงกงธนูให้ตุงเป่งเลี้ยงใส่อกพามเท่าไหมสิเอาให้มุดมอดเท่าพามกอดงาไม่เอาอกแง่ใส่เจ กูสิตายคักแท้ต้องลวงหลอกให้มันกลัว ต้องใส่หัวปัญญาคมเฮ็ดให้สมจริงแจ้งออกดำแดงหรือหัวกอยสิลองฝอยให้เด็ดขาดห้องตะวัดว่าเฮ้ยเฮ้ยโซ่ยอย่าสิง นะ หยุดหยุดก่อนหยุดนิ่งนิ่งหยุดก่อนบักตาขาวฟังเรื่องเล่าสะก่อนแม่ยาสเนมานี เบิ่งให้ดีบักตาใบกูเป็นไผมึงหูบอกูนี่โนเป็นทูตไทยพญาท่านพันเมือง นะ ขันมึงเว้าบ่รู้เรื่องเจ็ดชั่วโคตรต้องฉิบหาย สู้ต้องตายมืดซุ้มโทษประหารยิ่งเป่าคนจังกูแม่นไก่เท่าแต่จิตใจนั่นกล้าแก่งเบิดประเทศเขตแคว้นผู้หารกากะแม่นโก เมืองอยู่ป่ายังสิฮู้กูสิบอกให้เอาบุญ องค์จอมคุณพระสันดอนจากนครดนแล้วไผกะเสียวเสียวอื่นอยากทูลเชิญให้กับเตากูนี่ละสิไปเชิญท่านเท้าให้กับเขา สู่นคร นะ เออในว่าตอนนี้นั้นเจตบุตรก็จึงได้ ชี้บอกมาคา ไปจนถึงอจุนตาท่านพระฤาษีเฒ่า ให้ไปเน่านำทานถามทางอีกต่อยังอยู่ไกลกะดอหลายด้านด้านดง สิขอปงลงไว้ บ่อนพามไพ่สี่ซองจบทำน้องวาดเบาสิเอาไว้ว่าที่ควรลืมนะ จุลพ้นเบิดมวนมวนบ่มวนกะจำใจ มหาบุญชมไปกะโตไปจังฟังเรื่องจบสำเนียงเพียงยนจุลพ้นพ้นพานสามสิบห้าคาถาจารย์อวสานพักใบ สิลงแล้ว ก่อนลา เดิ ง โอ้ย นอ เออตอนนี้สิได้อวยพรให้ นะ เมียบุญวาดสมจิตเจ้ามาโมทนาน้อมเป็นปัจจัยหนึ่งร้อยบาทอุทิศหาญาติน้ำไปให้เจ้าผู้ตาย นะ พ่อบุญส่ง แม่พันน้ำแก้วพ่อสุธาแม่กง โพสาขา พร้อมเจ้ากรรมนายเวรมารับเอาผลบุญแม่บุญวาดสมจิตได้ทานให้ นะ ว่ามาเด้อโอ้ยพ่อบุญส่งแม่ใหญ่พันน้ำแก้วพ่อใหญ่สุดท่าแม่ใหญ่กงโพสาขา พร้อมด้วยเจ้ากรรมและนายเวรมารับเอาผลท่านแล้วจังไปวิมันฟาม นะไปบ่อนพุ่นเด้อ โอ้ยไปบ่อน เงินบ่ได้หาไปบ่อนหน้าบ่ได้สร้างเงินสตางค์บ่ได้ใจบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายบ่ได้หาปลูกไฟไหมได้ว่าดังเฮา บ่ได้หนึ่งหอดคอบ่ได้เป่าหอดไฟบ่ได้ไปแสวงหาคันอยู่ถึงสวรรค์ฟ้า บ่ได้ไปตกกาทำนาและเฮ็ดให้บ่ได้ไปรับจ้างทางมนก้นดินเนออันว่าของกินใส่แนวใดบ่อึดอยากหากเป็นของทิพย์ล้วนประมวลได้ สู่สวรรค์สันดอกนาจะเลือน เดิง นอม